ครัวบ้านยายเป๊อะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Nan ก็จะมาทำไก่อบโอ่งนะคะ เราจะมาบอกวิธีการทำไก่อบโอ่งที่ใครหลายๆคนนะติดใจนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเราไม่มีหน้าร้านค่ะ แต่เพียงแค่ว่าเราอะรับออกอีเวนต์ตามงานต่างๆ แต่ก็ไม่ได้รับทุกวันนะคะ รับตามโอกาสที่เราว่างค่ะ สวัสดีเฮียบอย วันนี้ทำอะไรกินครับ
วันนี้ วันนี้ทำไก่อบโอ่ง
ทำไก่อบโอ่งอ่าใครดูคลิปนี้นี่คือเอาไปทำอาชีพได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ทำไก่อบโอ่ง อันนี้อ่าสูตรประกอบอาชีพเลย
อ่ามา
ก็คือ
มีอะไรบ้างไก่อบโอ่ง
เครื่องหมักไก่ก็มี กระเทียม
ค่ะ
รากผักชีกระเทียมใช้กระเทียมไทยนะ
อ่า
รากผักชี
ค่ะ
พริกไทยเม็ด
ค่ะ ถ้าให้ไม่ต้องมาตามเองใช่ไหม
เดี๋ยวจะตำเองแล้วก็ลูกผักชี
ค่ะ
นะเครื่องปรุงจะเป็น น้ำตาลทราย เกลือน้ำตาลปี๊บ ซอสหอยนางรม และก็ซีอิ๊วขาว
ค่ะ
นะ แล้วก็ ผงกะหรี่นี่คือใส่เพื่อเอากลิ่น
ค่ะ
อันนี้ตามชอบเลย
ค่ะ
ไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้อันเนี้ย
อืมอืม
นะผมชอบกลิ่น เครื่องเทศกลิ่นเครื่องเทศหน่อยก็เลย
กินผงกะหรี่
อยากได้เป็น นะก็เลยใส่ผงกะหรี่ไป
อ่า
อันนี้พริกไทยเม็ดแล้วก็ บดพริกไทยเม็ดก่อน
ตำเครื่องทุกอย่างนะคะ
อ่า พริกไทยได้แล้วนะครับนี่ แล้วก็เตรียม
อ่าเราไม่ได้ตำอ่ากับกระเทียมเหรอคะ
มาอันนี้เราอันนี้คือเตรียมน้ำหมักไก่
อ๋อ
นะเราก็จะ เพราะว่า ส่วนผสมมันค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวจะค่อยๆบดไป
อ๋อมันต้องมีน้ำหมักไก่แล้วน้ำทาไก่อีกใช่ไหมคะ
ใช่ เออ
มันก็เอาน้ำหมักไก่นี้แหละแบ่งเอาไว้ทำเป็นน้ำทาไก่อ่า
ทาไก่
อันนี้เป็นผักชีนะคะบดผักชีเหมือนกัน
อ่าเอาเอาแค่เอาแค่พอแตกอ่ะ
ค่ะ
ให้มันมีกลิ่น
ใครชอบกลิ่นมากกลิ่นน้อยก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ
อ่า
ต้องแบ่งบดใช่ไหมคะ
อืมมันครกเราเล็ก
อ๋อ
ครกเราเล็กเล็ก
อืมหอมมากเลยนะ ต้องเอามาบดเองเนาะบดเอง
ใช่ใช่อย่าอย่าซื้ออย่าซื้อที่เขาป่นมาแล้วไม่ค่อยมันไม่ค่อยหอม
กลิ่นกลิ่นเครื่องเทศฉุนมาก
อันนี้เตรียมไว้ก่อนคือพริกไทยกับเม็ดผักชี คราวนี้ ปกติเนี่ยเราก็จะตำกระเทียมรากผักชีแต่ว่า วันนี้เราใช้เครื่องทุ่นแรงแล้วกัน นะ กระเทียมเราก็เลือกเอาเม็ดฟอๆแล้วเราก็
กลิ่นกลิ่นเครื่องเทศฉุนมาก
นะกระเทียมรากผักชี เราก็ บดมันซะหน่อย ทำไมถึงบดแบบนี้ก็คือปกติเนี่ยใช้ใช้ครกตามเอาแต่ว่า วันนี้เรามีมีงานงานหลายอย่างที่ต้องทำก็เลย เตรียมอย่างนี้ก่อน
อันนี้เฮียทำกี่ตัวคะเนี่ยไก่
อันนี้ทำประมาณห้าตัว ต้องระวังนะเพราะว่า อันนี้ค่อนข้างคมมาก ล้างทีไรโดนบาดทุกที ได้กลิ่นรากผักชีหอมฉุย
หอมมาก ในนี้ก็จะมีมีสามเกลอแล้วก็บวกรากผักชีไปเนาะ
อืม
เอ้ยบวกไอ้นี้สามเกลอบวกอ่าอ่าเม็ดผักชีไป
ใช่ คือ อยากให้มันได้กลิ่นเครื่องเทศที่มันค่อนข้างแรงนิดนึง เวลากินมัน กินกับข้าวเหนียวเนี่ยมันอร่อย ต่อไปนี้พอเราได้นิดปุ๊บ เกลือ น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ นะ
น้ำตาลปี๊บใช้เป็นน้ำตาลโตนดหรืออะไรเงี้ยได้ไหม
ได้ได้ ขอให้เป็นเป็นประเภทแบบน้ำตาลจากเขาเรียกอะไรปาล์มชูก้าเนี่ย
โอเค
จะดี
น้ำตาลมะพร้าวก็ได้ใช่ไหม
น้ำตาลมะพร้าวก็ได้ นะ
เอ๊ะน้ำตาลปี๊บกับอ่าน้ำตาล อ่าโตนดอย่างเดียวกันไหมคะ
ก็ ก็ใกล้เคียงกันนะน้ำตาลโตนดก็น้ำตาลจากต้นตาลนี่แหละ
การเลือกน้ำตาลนี้ก็มีผลใช่ไหมคะในการทำ
มีผลมีผลเกลือมีผล
อ่าอันนี้ใช้เกลือ
เนาะ นี่ใช้เกลือสมุทรนี่แหละเกลือทะเล
อ่าฮะ โอเค
นะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อน สิ่งสุดอีกอันหนึ่งที่เตรียมคือ ผงกะหรี่
ใครไม่ชอบกินผงกะหรี่ก็ใส่ผง
กะหรี่ก็ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่นะใส่ใส่เป็นขมิ้นได้ไหมสีมันจะได้สวยๆอืม
ใส่ขมิ้นมันจะเหลือง เหลืองสวยเลยแหละแต่ว่า ผมต้องการแค่อยากให้ได้กลิ่นเครื่องเทศ
แค่กลิ่น โอเค
นะ อันนี้ก็พอเริ่มเข้ากันแต่ว่าเดี๋ยวเราบี้ให้น้ำตาลละลายอีกทีนะแล้วก็ ใส่แป้งมัน
ใส่แป้งมันเพื่ออะไรคะ
เพื่อจริงๆแล้วให้ให้ให้มันจับกับไก่ได้มากขึ้น แล้วเวลาย่างไปนะแป้งมันทำให้แบบ
อ่า
ผิวไก่มันตึงหน่อย
นุ่มทำให้นุ่มด้วยใช่ไหม
นุ่มมันนิดหน่อยแต่ว่าเออมันก็มีส่วนทำให้เนื้อมันนุ่มขึ้นเหมือนกับเราหมักหมูอ่ะ นะพอ เข้ากันปุ๊บ เติมน้ำเติมน้ำให้มัน เหมือนนั้นนิดหน่อยเติมน้ำ
อ้าวลืมลืมแบ่งน้ำทาไก่ไว้
อ่าโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวทำใหม่
อ่าก็ประมาณนี้แหละ
คือน้ำทาไก่ก็คือน้ำหมักไก่นี่แหละแต่ว่า
อ่าไม่ใส่แป้งมัน
ไม่ใส่แป้งมันกับกับน้ำอันนี้คือน้ำทาไก่นะแต่ว่าแต่ว่าเฮียบอยลืมแบ่งเอาไว้
ใช่ไม่ใส่แป้งมันกับน้ำ น้ำทาไก่ อ่าโอเคอันนี้น้ำหมักไก่เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ไก่เนี่ยเราซื้อมาเนี่ยมันจะเป็น จะเป็นตัวแบบนี้
อ่า
ยังไม่ได้ตัดหัว
อ่าฮะ
ยังไม่ได้ตัดขา
วันนี้ลูกค้าเขาเยอะเขาเลยไม่ตัดให้
อ่า คนจริงก็สั่งได้แต่ว่าอันนี้เราก็ต้องมาทำเองคือ ผ่า แล้วก็ ควักเอาพวก หัวใจอะไรเงี้ยออกถ้าถ้าเขาไม่ได้เอาออกให้นะ
อ่า
เราก็เอาออกแล้วก็ แบะแบะอก เนี่ยเป็นอย่างนี้
อ่าต้องเอาผังผืดตรงไหนออกไหมคะ
อ่า เนี่ยพวกช่องท้องเนี่ยเราก็ดึงดึงออกแค่นั้นเอง
ตรงตรงไอ้ที่มันนั่นใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้ไม่มีอะไรละอ่า
อ่า
เนี่ยเนี่ยก็หนึ่งตัว ไก่พ เสร็จแล้วก็เอามาคลุกน้ำหมัก
พูดดังๆหน่อย
เอาไก่มาคลุกน้ำหมัก
ไก่ที่ทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ
อ่า
ล้างทำความสะอาดแล้วก็จิ้มเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เอาคลุกน้ำหมักแล้วก็ใส่เข้าไปในหม้อ
เติมหน่อยเติมหน่อย
วันนี้เราทำห้าตัว เราจะทำไปทำบุญนะคะ แล้วก็หมักใส่ตู้เย็นนะ ใส่ตู้เย็นทิ้งเอาไว้กี่ชั่วโมงคะ คืนหนึ่ง
คืนหนึ่ง
คืนหนึ่งแล้วพรุ่งนี้เช้ามืดเรามา มาอบกันนะคะ หม้อน้อยไปไหมคะเนี่ย
อืมดูเหมือนจะน้อยไป
เปลี่ยนหม้อเหอะ
เนี่ยเดี๋ยว
หรือไม่ก็ใส่อันนี้แล้วก็ใส่ใส่ในกระมังก็ได้ เอาใส่ไว้ในกระมังเออ แบ่งใส่กระมังไว้บ้าง
ใส่กระมังหนึ่งตัว
อ่า ใส่กระมังหนึ่งตัวแล้วก็ใส่หม้อเอาไว้สี่ตัว โอเค
เราก็หมักไก่เอาไว้แปดชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ คล้องไก่แล้วนะคะ ถ้าหากว่าใครไม่มีเตาอบแบบนั้นนะ ก็สามารถใช้เป็นเตาอบแบบฝาครอบก็ได้เนาะ เป็นถ้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ ฝา
หม้ออบลมร้อน
เออ เป็นหม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดลมร้อนได้นะคะ อันนี้เราแบกไก่แล้วก็แขวนแบบนี้นะคะ เตาอบแบบนี้นะคะ เราจะอบได้ทั้งหมดกี่ตัวนะคะพี่บอย
แปดตัวแปด
แปดตัว แต่ว่าวันนี้เราทำแค่ห้าตัว แต่ก็มีซี่โครงหมูด้วย เอ่อ เอ่อ เตาอบแบบนี้มันต้องแบบนี้ไหม เปิด เปิดทิ้งเอาไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เดี๋ยวแขวนให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวปิด
อืม อ่ะ นี่ค่ะ ครบแล้ว ตอนนี้ครบแล้วห้าตัว อาจจะมืดนิดนึง ตอนนี้ก็ตีห้านะคะ เราลุกออกมาอบไก่ เราจะใช้อุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ปิด ฝาเตาเนาะ ยัง ยังแขวนไม่ครบนะคะ เดี๋ยวรอปิดฝาเตา แล้วก็เดี๋ยวความร้อนน่ะ มันจะขึ้น เพื่อนๆ อันนี้ใช้เวลาหนึ่งร้อยแปด เอ่อ ใช้ ความร้อนหนึ่งร้อยแปดสิบ เวลา หนึ่งชั่วโมง ตอนนี้ใกล้สว่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาส่องนะคะ เราใช้ไฟเท่าไหร่คะเฮีย
ให้คุมอยู่ให้ได้ประมาณร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยแปดสิบ
อ่า
นะอันนี้
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงอ่า
โม
ส่องไฟฉายหน่อย
อ่า
นี่นะคะหมู
อันนี้หมูซี่โครงหมู
ซี่โครงหมูของเรา
ไก่อยู่ข้างในนู่น
โห ไก่อยู่แบบแวบๆนะคะ นี่นะคะ ไก่อยู่ตรงโน้น ข้างนอกเป็นซี่โครงหมู ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเกือบหกโมงแล้วนะคะ ประมาณหกโมงแล้ว สีสวยมากเลยนะเมื่อกี้เนี้ย นี่นะคะ ไก่กับซี่โครงหมู น่ากินมากๆเลย
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย